จับยายขายยาครับ รับมา ยี่สิบ บาท ขายต่อเม็ดละ สามสิบ บาท เล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองครับ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ป่าโมก ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ ในพื้นที่ตำบลป่าโมก ไปทำการจับกุมคุณยายรายหนึ่ง ชื่อคุณยายสมพิษอายุ หกสิบ ปีครับกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านเลย เพื่อรอขายยาเสพติดให้กับคนในละแวกนั้น ซึ่งค้นตัวพบยาบ้าของกลาง ห้าสิบ เม็ดครับ คุณยายรับสารภาพบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจขายยาบ้าเพราะว่า หนึ่ง เพราะว่าลูกชายลูกสะใภ้เนี่ยโดนจับคดียาเสพติดยังไม่พ้นโทษ ส่วนสามีของคุณยายครับประสบอุบัติเหตุมีปัญหาทางด้านประสาท แล้วคุณยายก็ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบครับ เดินเหินไปไหนมาไหนลำบาก ต้องมานั่งขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นคนที่ใช้แรงงานในหมู่บ้าน ซึ่งยาเสพติดก็ได้มาจากเพื่อนของลูกชายครับ คุณยายรับมาในราคาเม็ดละ ยี่สิบ บาท นำมาขายต่อเม็ดละ สามสิบ บาท จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็คุมตัวคุณยายไปสอบสวนที่สภ.ป่าโมกต่อไปครับ